สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มแพะพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับเวลาประมาณ8 โมงนะครับ ผมจะเอาพวกเด็กๆนะครับออกมากินผิวถั่วเหลืองนะครับเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังให้กระถินเช้าอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ นี่นะครับ กระถินเช้าพวกตัวโตก็จะกินกระถินเนาะอย่างที่เห็น แล้วเรามาดูตัวเล็กๆกันนี่นะครับตัวเล็ก นี่จ่อคอยจะออกนะครับเพราะเขาเคยกินผิวถั่วเหลืองตอนเช้านะครับ นี่ครับ เขาเคยกินผิวถั่วเหลืองตอนเช้าแล้วผมจะปล่อยนะครับ แล้วผมจะปล่อยให้มันออกมากินผิวถั่วเหลืองนะครับ นี่แล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะเคยกินก็จะต้องรอกินนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ ผิวถั่วเหลืองนะครับ ผิวถั่วเหลือง เอามาให้พวกแพะตัวเล็กๆกินกันนะครับอันนี้เป็นลูกแพะนะครับนี่นะฮะ เนี่ย เป็นผิวถั่วเหลืองนะครับ บางตัวเข้าไปในกระมังเลยซนครับพวกนี้ นี่ฮะ นี่ครับ ลูกแพะตัวเล็กๆก็มีประมาณ10 กว่าตัวได้ครับ นี่ครับ เขาจะชอบกินผิวถั่วเหลืองนะครับ กระถินก็มีนะครับแต่ว่า ตอนเช้าปล่อยมาทุกครั้งนี่ก็จะรอแต่กินผิวถั่วเหลืองก่อนนะครับ พอเริ่มอิ่มแล้ว นี่คือเป็นอาหารเสริมเฉยนะครับปกติ แพะรุ่นนี้ก็จะพวกกินนมนะครับ ตอนนี้ก็หัดกินพวกกระถินไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ อาหารหลักเขาก็คือนมนะครับนมแม่เขา เพราะเขา เพิ่งจะได้ไม่กี่เดือนเองนะครับเดือนกว่าๆครับเดือน2 เดือนเอง แต่ว่ากินอาหารเป็นละกินพวกกระถินกินอะไรเป็นละ นี่ นะครับ พวกนี้ก็ออกมากินนอกคอกข้างนอกนะครับผมปล่อยมานะครับ นี่ครับส่วนพวกตัวโตๆก็จะกินกระถินอยู่ข้างในนะครับ นี่ฮะ กินกระถินอยู่ข้างใน ในคอกนะฮะ ตัวเล็กก็ออกมากินเปลือกถั่วนะครับ ให้พิเศษนะครับ พวกเด็กเขาจะชอบกันมากเลยนะครับเปลือกถั่วนะครับกินกันแบบ ชนิดว่าแย่งกันกินเลยนะครับ นี่ฮะถ้าให้กินกระถินจะวิ่งกูกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละครับ แต่เปลือกถั่วค่อนข้างจะชอบ นะครับ กำลังจะโตนะครับแพะพวกนี้ กำลังจะโตนะครับ นี่ครับที่เห็นพากินแบบโอ้โห อร่อยอร่อยมาก บางตัวขาเข้าไปกันเลยนะแย่งกันกินอีกต่างหาก นี่นะฮะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม